สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อหนังดังอย่าง Interstellar ของคริสต์โตเฟอร์ โนแลนโดยเฉพาะประเด็นเรื่องกฎของเมอร์ฟี่ที่เราคุ้นๆกันว่า ถ้าอะไรมันมีโอกาสจะผิดพลาดได้นะ มันก็จะผิดพลาด
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ แล้วก็แหล่งข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้มาจากบทความชื่อข้อความที่วางค่ะ จะช่วยให้เรามองลึกลงไปอีก
ครับผม เป้าหมายเราก็คือเอ่อจะมาดูกันว่าโนแลนเนี่ยเขาไม่ได้ใช้กฎนี้แค่ผิวเผินนะ
อืม ไม่ใช่แค่คำพูดเท่ๆ แต่เขาเอามาสอดประสานเข้ากับเรื่องเลย ทั้งดราม่าครอบครัวเอยวิทยาศาสตร์อวกาศเอยแล้วก็มีเรื่องปรัชญาเกี่ยวกับเจตนามงเสรีด้วยค่ะ คือมันซับซ้อนกว่าที่คิด
ใช่ครับ เปิดเรื่องมานี่ก็เห็นภาพเลย โลกอนาคตปี สองพันหกสิบเจ็ด ระบบนิเวศแย่มาก
ใช่ค่ะ ฝุ่นเต็มไปหมด พืชผลก็มีโรคระบาด
มันเหมือนปูพื้นเลยใช่ไหมครับว่ากฎเมอร์ฟี่มันทำงานในสเกลใหญ่ ๆ อยู่แล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ ฉากหลังที่ดูสิ้นหวังนั่นแหละ มันสะท้อนชัดๆเลยว่าไอ้ความเปราะบางเล็กๆ น้อยๆเนี่ย พอมันรวมกันมากๆ ก็เป็นวิกฤตใหญ่ได้ แต่ว่าอืมแหล่งข้อมูลเราชี้ว่าโนแลนไม่ได้แค่โชว์ภาพความพังนะคะ เขาตั้งคำถามต่อด้วย
อ๋อ ถามว่าเราจะรับมือกับความไม่แน่นอนนี้ยังไงให้มันสร้างสรรค์ได้ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งมันโยงไปได้หมดเลยนะ ทั้งเรื่องสภาพอากาศ เศรษฐกิจ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ของตัวละครในเรื่อง
โห ตรงนี้เจ๋งมากเลยครับ ที่ชื่อตัวละครเอกคนหนึ่งดันชื่อเมอร์ฟี่ซะงั้น ปกติเราได้ยินกฎนี้แล้วแบบ รู้สึกไม่ดีเนอะ แต่ในหนังพ่อเขากลับบอกลูกว่า ไม่ได้ตั้งชื่อตามเรื่องร้ายๆนะ
ใช่ค่ะ แต่หมายถึงอะไรก็ตามที่อาจจะเกิดขึ้น ได้มันก็จะเกิดขึ้น
ใช่
คือพลิกให้เป็นเชิงบวกไปเลย
เออจริงด้วย พลิกมุมเลย
แหล่งข้อมูลเราก็เน้นตรงนี้แหละค่ะว่าการตีความใหม่ในเชิงบวกเนี่ย มันคือหัวใจที่ขับเคลื่อนเรื่องเลย มันคือการเปิดรับความเป็นไปได้ทั้งหมดจริง
อย่างตอนที่เมอร์ฟี่สงสัยเรื่องแปลกๆในห้องนอน จนไปเจอพิกัดนาซาลับ
ๆ อืม อันนั้นก็ใช่เลยค่ะ มันเหมือนกับว่าไอ้ความบังเอิญหรือความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ย พอมาเจอกับความอยากรู้อยากเห็น มันก็กลายเป็นทางไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ได้เหมือนกัน
แล้วพอมันไปผูกกับเรื่องวิทยาศาสตร์จ๋าๆ อย่างตอนเดินทางผ่านหลุมดำการ์กันทัวเนี่ย โอ้โห
เวลาบิดเบี้ยวไปหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ ชั่วโมงเดียวบนดาวมิลเลอร์กลายเป็น เจ็ด ปีบนโลก คือแบบตัดสินใจพลาดนิดเดียวเรื่องเวลาเนี่ย
มันหมายถึงโอกาสทั้งชีวิตที่หายไปเลยค่ะ
น่ากลัวมาก
แหล่งข้อมูลเขาเรียกว่าการขยายผลของความผิดพลาดในระดับจักรวาลเลยนะคะ การตัดสินใจเล็กๆ ในอวกาศมันส่งผลกระทบใหญ่มากกับเวลาบนโลก
ฉากที่คูเปอร์กลับมาดูวิดีโอลูกๆ ที่โตไปแล้ว ยี่สิบสาม ปี ตอนที่เขาไม่อยู่ อืม
จากสมการฟิสิกส์เรื่อง time dilation กลายเป็นโศกนาฏกรรมส่วนตัวที่แบบจับใจมากค่ะ
ซึ่งการยอมรับความเสี่ยงพวกเนี้ยมันก็ไม่ใช่แค่ปรัชญาลอยๆ นะครับ ในหนังเราก็เห็นชัดๆ เลย อย่างตอนที่ต้องเทียบยาน lander กับยานแม่ Endurance ที่กำลังหมุนคว้างอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ ฉากนั้น
เหมือนเป็นการออกแบบเผื่อความล้มเหลวเลยใช่ไหมครับ คือต้องเสี่ยงแต่ก็ต้องคำนวณ
ประเด็นนั้นก็น่าสนใจค่ะ เพราะมันสะท้อนปรัชญาที่ต่างกันของตัวละครด้วย ในข้อความที่วางเขาวิเคราะห์ว่าศาสตราจารย์แบรนด์จะดูเหมือนเชื่อในโชคชะตาหน่อยๆ คือ fatalism นะคะ เหมือนว่าอนาคตมันถูกกำหนดไว้แล้ว ต้องแก้สมการให้ได้เท่านั้นถึงจะรอด
อืม แต่คูเปอร์นี่คนละขั้วเลย
ใช่ค่ะ คูเปอร์จะออกแนวอัตถิภาวนิยม หรือ existentialism มากกว่า คือเน้นการลงมือทำ การตัดสินใจในปัจจุบัน เพื่อสร้างอนาคตเองแม้ต้องจะเสี่ยงก็ตาม
งั้นกฎของเมอร์ฟี่ในมุมมองนี้ก็มีสองหน้าเลยสิครับ ทั้งสิ่งที่อาจจะแย่แน่ ๆ กับโอกาสที่เราจะเลือกตอบสนองกับมัน
ถูกต้องค่ะ มันมีสองด้านเสมอ
แต่ที่ผมทึ่งสุดๆเลยคือหนังไปไกลถึงขั้นที่ว่า ความรักมันส่งผ่านมิติ ส่งผ่านเวลาได้
อืม จุดพีคเลยค่ะ
เหมือนเป็นตัวแปรที่มองไม่เห็นแต่เปลี่ยนเกมได้หมดเลย อันนี้มันเชื่อมกับกฎของเมอร์ฟี่ยังไงครับเนี่ย
ตามการวิเคราะห์ในแหล่งข้อมูลนะคะ จุดนี้แหละคือการตีความกฎของเมอร์ฟี่ที่ล้ำที่สุดของหนังเลย ตอนที่คูเปอร์เข้าไปใน Tesseract ไอโครงสร้าง ห้า มิติในหลุมดำมันนะคะ
ครับครับ
ที่เชื่อว่ามนุษย์อนาคตสร้างไว้ ใช่ค่ะ เขาใช้ความรักที่มีต่อลูกสาว เป็นแรงผลักดันเลยนะในการหาวิธีส่งข้อมูลควอนตัมที่จำเป็นมากๆ ส่งผ่านแรงโน้มถ่วงไปให้เข็มนาฬิกาของเมอร์ฟี่ในอดีต
โห ความรักกลายเป็นเหมือนกลไกส่งข้อมูลเลยเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือความรักไม่ใช่แค่ธีมสวยๆ แต่เป็นกลไกขับเคลื่อนข้อมูลจริง ๆ กฎของเมอร์ฟี่ไม่ได้ถูกลบล้างนะคะ แต่เหมือนถูกใช้ประโยชน์จากความเป็นไปได้ของมัน เพื่อเปิดทางรอดใหม่ขึ้นมา
อ๋อ เข้าใจเลยครับ งั้นถ้าให้สรุปจากมุมมองของข้อความที่วางเนี่ย Interstellar ทำอะไรกับกฎของเมอร์ฟี่กันแน่ครับ
สรุปก็คือหนังใช้กฎนี้เป็นแกนกลางเลยค่ะ เพื่อจะบอกว่าเออสถิติความน่าจะเป็นเนี่ยมันไม่ใช่ศัตรูนะ แต่มันเป็นเหมือนแผนที่นำทางให้เรา และในขณะเดียวกันแม้แต่ความรักที่ดูเหมือนจับต้องไม่ได้ ก็อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนที่สุดได้เหมือนกัน
เหมือนจักรวาลจะให้รางวัลคนที่เตรียมแผนสำรองไว้เสมอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถึงเวลาจะยืดหดได้ แต่ความรับผิดชอบที่เรามีต่อกันมันไม่เปลี่ยนนะ
แม้แต่ชั้นหนังสือธรรมดาธรรมดา ก็อาจเป็นช่องทางสื่อสารข้อมูลสำคัญได้ ถ้าเราตั้งใจพอ
เพราะงั้นประโยคที่ว่าอะไรที่อาจเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันเลยไม่ใช่คำตัดสินให้สิ้นหวัง แต่มันเป็นการกระตุ้นให้เราออกแบบชีวิต กล้าคิดนอกกรอบ โดยยอมรับความไม่แน่นอนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสมการด้วยค่ะ
ทิ้งท้ายได้คมคายมากครับ ชวนคิดดี
ค่ะ แล้วในข้อความที่วางเขาก็มีคำถามปิดท้ายไว้เหมือนกันค่ะว่า ถ้าวันหนึ่งเราเกิดได้ยินเสียงนาฬิกาที่บ้านมันเดินแปลกๆไปละ เราจะแค่ เออ ช่างมัน หรือว่าจะลองหยุดฟังแล้วพยายามเข้าใจว่ามันอาจจะมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
การตัดสินใจเล็ก ๆ น้อย ๆ ในวันนี้ อาจจะกำหนดอนาคตเราอยู่ก็ได้เนาะ
ใช่เลยค่ะ กฎของเมอร์ฟี่อาจไม่ได้ทำให้จักรวาลดูแย่ลงนะ แต่มันอาจจะแค่ส่องไฟไปยังจุดที่เราเปราะบาง แล้วจุดนั้นเองก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่พาเราไปได้ไกลกว่าการยึดติดกับความสมบูรณ์แบบก็ได้ค่ะ
เป็นการเชื้อเชิญให้เรากล้าเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนจริง ๆ ครับ